ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันศุกร์ที่ 12 นะครับ สำหรับเมื่อเช้าจีนเจาะ 9009 เนาะก็เสียดายเหมือนกันครับที่เกือบแตก 3 ตัวครับแต้มเดียวนะครับ มี 590 นะครับ 509 มา 490 ก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับ บ่ายผมดูตัวเปิดได้ 258 ลบ 18 นะครับ 258 1 258 ลบ 18 ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถ้าฟังเสร็จแล้วทั้งคลิปถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันนะครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ยอดรายได้ผม 2-3 อาทิตย์เนี้ย ลดน้อยลงมากครับ นะครับ งั้นก็มีโฆษณาจากกดข้ามแล้วกันเนาะดูให้ด้วยครับ บ่ายนี้เด่นสุด 5 ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 5 ครับ เนาะ ขาลูกขาวิ่งจัด 5 3 5 6 8 ครับ จับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆครับ 3 5 6 8 4 5 5 8 6 5 3 8 แล้วก็55ครับ ร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ ผมขอดูแป๊บนึงนะครับ 8338 โอเค 9 0 0 3 5 0 4 5 0 6 5 0 5 5 0 0 5 0 6 8 0 5 8 0 3 8 ครับ จีนบ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ